สวัสดีค่ะ พวกหนูเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นม.4 นะคะ วันนี้มีสมาชิกทั้งหมด 8 คนนะคะ ดิฉันนางสาวสุวิชารุสวกิจค่ะ นางสาวพรชิตากาต่อมค่ะ นางสาวนันทิตาเพชรมุนี นางสาวชนิชาอภิญญานุรักษ์ค่ะ นางสาวอรดาโพทอง นางสาวสุธิดาชุมโฉม นางสาวมนทการเรืองเวชค่ะ และนางสาวพัชริดาภักดีคงค่ะ วันนี้นะคะจะมาถอดบทเรียนเรื่องการพัฒนาฐานการเรียนรู้ทุเรียนดีวิถีจันท์ค่ะ ฐานหนูนะคะได้ใช้ หลัก 2 3 4 นะคะ ในการถอดบทเรียนแล้วก็นำไปใช้ในฐานค่ะ 2 เงื่อนไขนะคะคือความรู้คู่คุณธรรมค่ะ ความรู้คือ ต้องรู้พันธุ์ทุเรียน และรู้หน้าดินที่จะปลูกนะคะ รู้วิธีการใส่ปุ๋ยและวิธีการให้น้ำค่ะ เพราะว่า ถ้าเราให้น้ำมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ต้นทุเรียน ได้รับน้ำที่มีปริมาณไม่เพียงพอค่ะ คุณธรรมนะคะ มีความอดทนต่อการดูแลต้นทุเรียนค่ะ เพื่อให้ต้นทุเรียนออกมามีความสมบูรณ์ แล้วก็เจริญเติบโตที่ดีค่ะ มีความสามัคคีกับเพื่อนในกลุ่มนะคะ และมีความขยันในการรดน้ำค่ะ
สามหลักการนะคะสามหลักการมีพอประมาณมีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี พอประมาณนะคะ1รดน้ำวันละ1ครั้ง ครั้งละ30นาที เพื่อให้ต้นทุเรียนเนี่ย ได้น้ำที่เหมาะสมแล้วก็พอดีกับต้นทุเรียนนะคะ โดยการวางแผนการให้น้ำหรือจัดตารางการรดน้ำก็ได้ค่ะ
ใส่ปุ๋ยให้เหมาะสมกับต้นทุเรียนเพื่อให้ต้นทุเรียนได้รับสารอาหารที่พอดี วางแผนในการใส่ปุ๋ยในแต่ละครั้งค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นการเลือกพันธุ์ทุเรียนหมอนทองค่ะ เพราะเป็นที่นิยมของตลาด โดยการวางแผนการปลูกค่ะ
แบ่งหน้าที่ให้เหมาะ กับความสามารถ ทุกคนทำงานได้เต็มศักยภาพโดยการประชุมตกลงงานค่ะ
ต่อไปเป็นสี่มิตินะคะ วัตถุหรือเศรษฐกิจนะคะ ต้นทุเรียนเจริญเติบโต อย่างสมบูรณ์และมีคุณภาพสร้างรายได้ให้กับโรงเรียน สังคมนะคะ สร้างความสามัคคีกับเพื่อนร่วมทีม การแบ่งหน้าที่ในการทำงานค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมค่ะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในโรงเรียนค่ะ และเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศค่ะ
วัฒนธรรมนะคะ สืบสาน วิธีการดูแลต้นทุเรียนให้รุ่นต่อๆไป และเป็นภูมิปัญญาการปลูกต้นทุเรียนค่ะ พวกหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ